สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษ จากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องดูดฝุ่นในแบรนด์ของ KARCHER ชนิดแบบแห้งรุ่น T สิบเอ็ดทับหนึ่ง HEPA Classic มานำเสนอสำหรับเครื่องดูดฝุ่น KARCHER รุ่น T สิบเอ็ดทับหนึ่ง HEPA Classic นี้แรงดูดจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า มิลลิบาร์กำลังวัตต์ของมอเตอร์จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความจุถังจะอยู่ที่ สิบเอ็ด ลิตร สายไฟที่ติดมากับเครื่องยาว เจ็ดจุดห้า เมตร ระดับเสียงจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เดซิเบล น้ำหนักไม่รวมอุปกรณ์จะอยู่ที่ สี่จุดสอง กิโลกรัม ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่อง ประกอบไปด้วยปากดูดชนิดปรับขนแปรงได้ หรือปากดูดอเนกประสงค์ ท่อดูดฝุ่นชนิดเป็น พี วี ซี ไดมิเตอร์ท่ออยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิเมตร มีทั้งหมด สาม ท่อน สายดูดฝุ่นความยาว สอง เมตร พร้อม elbow หรือมือจับ ถุงบรรจุฝุ่นเป็นถุงชนิดถุงฟีดซึ่งมีกรองความละเอียดถึง สาม ชั้น ตะกร้ากรองฝุ่น HEPA filter ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ไมครอน ตัวล้อหน้าและล้อหลัง สำหรับเครื่องดูดฝุ่นชนิดแบบแห้งในรุ่น T สิบเอ็ดทับหนึ่ง HEPA Classic เหมาะสำหรับทำความสะอาดภาคโรงแรม และงานทำความสะอาดภายในอาคารที่มีความอนามัยสูง และยังใช้งานได้สำหรับพื้นผิวที่เป็นพรมพื้นแข็ง และพื้นที่เป็นหินธรรมชาติสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องดูดฝุ่น KARCHER ในรุ่น T สิบเอ็ดทับหนึ่ง HEPA Classic ไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามในเพจของ KARCHER เค ที ดับเบิลยู Group ด้วยนะครับ สวัสดีครับ